เมื่อชีวิตวิ่งอัตโนมัติ จิตใจหลุดการเชื่อมต่อ ในชีวิตที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ความคาดหวังและจังหวะเร่งรีบ หลายครั้งเราอาจรู้สึกว่า ชีวิตยังเดินอยู่ แต่ใจเราหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เราทำทุกอย่างตามบทบาท ตื่นเช้า ไปทำงาน ตอบแชท กิน ดู Netflix นอน แต่ข้างในเหมือนหลุดการเชื่อมต่อกับตัวเอง สิ่งที่เคยมีความหมาย กลับกลายเป็นความเหนื่อย เป้าหมายที่เคยอยากไปถึง กลับดูห่างไกลเหลือเกิน ความฝันที่เคยทำให้เรานอนไม่หลับด้วยความตื่นเต้น กลับกลายเป็นเรื่องราวที่เราไม่อยากคิดถึงอีกต่อไป และถึงเวลาแล้ว ที่คุณต้องกดปุ่มรีเซ็ต ไม่ใช่เพื่อลืมทุกอย่าง แต่เพื่อเริ่มต้นใหม่อย่างมีสติ ด้วยความเข้าใจในตัวเองอย่างลึกซึ้ง ซีรีส์ Reset Yourself นี้ จะพาคุณกลับมาทำความรู้จักตัวเองอีกครั้ง ผ่านห้าด้านหลักของชีวิตที่มักหลุดสมดุล ถ้าคุณพร้อมจะไม่ปล่อยให้ชีวิตวิ่งอัตโนมัติอีกต่อไป มาเริ่มรีเซ็ตด้วยกัน ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของทุกอย่าง คือจิตใจ ตอนแรก รีเซ็ตด้านจิตใจ Emotional Reset รีเซ็ตจิตใจ จุดเริ่มต้นของการฟื้นคืนชีวิต คุณเคยรู้สึกไหมว่า ทั้งที่ชีวิตก็ดูไปได้ดีในสายตาคนอื่น แต่ข้างในกลับเหมือนอะไรบางอย่างกำลังพังลงทีละนิด คุณยังทำงาน ยังหัวเราะ ยังตอบแชท ยังใช้ชีวิต แต่ทุกสิ่งที่เคยมีความหมาย กลับกลายเป็นแค่ สิ่งที่ต้องทำ ความสุขที่เคยได้จากเรื่องเล็กๆน้อยๆ เริ่มไม่ชัดเจน ความรู้สึกตื่นเต้นสำหรับสิ่งใหม่ๆหายไป หัวใจที่เคยเต้นแรงเพื่อความฝัน กลับนิ่งเฉยต่อทุกอย่างที่เคยรัก แม้แต่คนที่เคยสำคัญ ก็เริ่มรู้สึกเหมือนเป็นแค่ภาระที่ต้องรับผิดชอบ มันคือความรู้สึกแปลกประหลาดที่อธิบายยาก ไม่ได้เศร้าแบบร้องไห้ แต่รู้สึกเหมือนถูกดูดพลังทุกวัน ไม่ได้ทุกข์ทรมานแบบชัดเจน แต่รู้สึกไม่มีชีวิตชีวา อย่างบอกไม่ถูก เหมือนเป็นผีเสื้อที่ปีกสวยงาม แต่บินไม่ขึ้น เมื่อเราพยายามแก้ไขด้วยวิธีผิดๆ บางคนกลบมันด้วยการทำงานหนัก คิดว่าถ้าประสบความสำเร็จมากขึ้น ก็จะมีความสุขมากขึ้น บางคนใช้ความบันเทิงกลบเสียงเงียบในใจ เปิดเพลงเสียงดัง ดูหนัง ช็อป เที่ยว เพื่อไม่ให้ต้องเจอกับความว่างเปล่าที่อยู่ข้างใน บางคนพยายามบอกตัวเองว่า ก็แค่เหนื่อย เดี๋ยวพักผ่อนสักสองสามวันก็ดีขึ้น แต่แล้วก็ไปพักมาเต็มที่ กลับมาแล้วยังรู้สึกเหมือนเดิมหรือแย่กว่าเดิมซ้ำไป บางคนหาทางออกในการเปลี่ยนสภาพแวดล้อม เปลี่ยนงาน เปลี่ยนบ้าน เปลี่ยนคู่รัก คิดว่าปัญหาอยู่ที่ข้างนอก แต่สุดท้ายก็พบว่า ไม่ว่าจะไปที่ไหน ความรู้สึกนี้ก็ยังตามมา แต่ความจริงคือ มันไม่ใช่แค่เหนื่อย แต่มันคือ ภาวะใจล้า ที่คุณไม่เคยให้เวลาฟังมันเลย ใจของคุณพูดกับคุณทุกวัน แต่คุณอาจจะไม่ได้ฟังมันมานานเกินไปแล้ว ทำไมจิตใจถึงเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง จิตใจของเราก็เหมือนแหล่งพลังงานหลักของชีวิต เหมือนแบตเตอรี่หลักที่จ่ายไฟให้กับทุกระบบในร่างกาย เมื่อมันล้า ทุกระบบของชีวิตจะเริ่มรวน การตัดสินใจเริ่มผิดเพี้ยน อารมณ์ขึ้นลงง่าย ความสัมพันธ์พัง การทำงานที่เคยทำได้อย่างคล่องแคล่ว เริ่มรู้สึกหนักอึ้ง แม้แต่การเลือกว่าจะกินอะไรเที่ยง ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ ร่างกายเริ่มแสดงอาการผิดปกติ ปวดหัวบ่อย นอนไม่หลับ เจ็บคอ เป็นหวัดบ่อยกว่าปกติ ไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่ง ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะหัวใจของคุณยังไม่ได้รับการเยียวยา และมันส่งผลต่อทุกอย่างในชีวิต เหมือนต้นไม้ที่รากเริ่มเน่า ไม่ว่าจะรดน้ำใส่ปุ๋ยมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถช่วยให้ใบไม้เขียวได้ และนี่คือคำถามสำคัญที่คุณต้องถามตัวเอง เมื่อไหร่คุณจะหยุดฝืนแล้วหันมาฟังหัวใจตัวเองอย่างจริงจัง เมื่อไหร่คุณจะหยุดบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ผ่านไป และเริ่มถามว่า จริงๆแล้วใจฉันเป็นอะไร เมื่อไหร่คุณจะให้ใจของคุณได้พักไม่ใช่แค่ร่างกาย เราให้เวลาร่างกายพักทุกวัน นอน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง กินสามมื้อ แต่เราให้เวลาใจพักเมื่อไหร่ เราปิดโทรศัพท์ เงียบจากโซเชียล เงียบจากข่าวสาร เงียบจากเสียงคนอื่น แค่อยู่กับตัวเองเมื่อไหร่ และเมื่อไหร่ คุณจะเริ่มต้น รีเซ็ตจิตใจ เพื่อกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง เพราะการดูแลใจไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการกล้ากลับมาอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง คือการยอมรับว่า ฉันก็มีแผลและฉันสมควรได้รับการฟื้นฟู คือการให้เกียรติกับตัวเองว่า เราไม่ใช่หุ่นยนต์ที่ทำงานได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องการการดูแล ความจริงที่คนมักมองข้าม ทำไมเราถึงยังเหนื่อย ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรหนักเลย แหล่งที่มาของความเหนื่อยใจที่แท้จริง คนจำนวนมากเข้าใจผิดว่า เหนื่อยใจเกิดจากเหตุการณ์ใหญ่ในชีวิต เช่นการสูญเสีย ปัญหาหนักๆหรือความล้มเหลว แต่ในความเป็นจริง สิ่งที่ทำให้ใจเราล้ามากที่สุด มักไม่ใช่ เรื่องใหญ่ แต่มันคือเรื่องเล็กๆที่เราไม่เคยได้พูด ไม่เคยได้ปลดปล่อย และไม่เคยได้ฟังตัวเองเลย คุณลองสังเกตดูดีๆหลายวันที่คุณเหนื่อยที่สุด อาจไม่ใช่เพราะทำงานหนัก แต่เพราะต้องฝืนยิ้ม ฝืนเข้าใจ ฝืนเก็บอารมณ์ไว้ตลอดทั้งวัน เช่นวันที่คุณต้องทำหน้าที่เป็นคนดี ขณะที่ใจอยากโกรธ วันที่คุณต้องตอบว่า ไม่เป็นไร ขณะที่จริงๆแล้วเจ็บมาก วันที่คุณต้องทำเป็นเข้าใจ ขณะที่ภายในรู้สึกไม่ยุติธรรมอย่างสิ้นหวัง คุณพยายามเข้มแข็งโดยไม่รู้ว่า การเก็บความรู้สึกไว้ ใช้พลังมากกว่าการร้องไห้เสียอีก เพราะเมื่อคุณร้องไห้ อารมณ์จะไหลออกมา แต่เมื่อคุณเก็บไว้ มันจะกินพลังงานของคุณจากข้างในตลอดเวลา เราหลงทางตรงไหน หนึ่ง เราเชื่อว่าการไม่รู้สึกอะไรคือความแข็งแรง คนจำนวนมากโตมากับความเชื่อที่ว่า ห้ามอ่อนแอ จึงฝึกตัวเองให้ไม่รู้สึก ไม่แสดงออก ไม่พูดถึงสิ่งที่เจ็บ เราถูกสอนว่า คนที่แกว่งไปมาตามอารมณ์คือคนอ่อนแอ คนที่ควบคุมอารมณ์ได้คือคนแข็งแรง แต่การเก็บความรู้สึกไม่ใช่การควบคุมจิตใจ มันคือการกดทับ ซึ่งสุดท้ายจะระเบิดในรูปแบบอื่น โรคเครียด เบื่อชีวิต ป่วยทางกายหรือการระเบิดทางอารมณ์ในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสม การควบคุมอารมณ์ที่แท้จริง คือการรู้ทันอารมณ์ รับรู้มัน เข้าใจมันและจัดการมันอย่างเหมาะสม ไม่ใช่การทำเป็นไม่มีอารมณ์ สอง เราเข้าใจผิดว่าการทำให้ใจวุ่นวายน้อยลง คือการทำให้เงียบ แต่ใจที่เงียบเงียบไม่ได้แปลว่าสงบ บางทีมันเงียบเพราะคุณไม่กล้าเปิดมันออกมาดู เหมือนห้องเก็บของที่ไม่ได้จัดระเบียบมานาน ถึงจะปิดประตูไว้ก็ใช่ว่าของข้างในจะไม่รก ใจที่สงบจริงๆ คือใจที่ผ่านการจัดระเบียบแล้ว รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้าง เข้าใจว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนั้นและยอมรับในสิ่งที่เป็นอยู่ ไม่ใช่ใจที่เงียบเพราะถูกกดทับ สาม เราใช้ชีวิตโดยไม่เคยถามว่า ใจฉันโอเคไหม เราถามคนอื่นบ่อยมากว่า เป็นไงบ้าง วันนี้เหนื่อยไหม กินข้าวหรือยัง แต่เราแทบไม่เคยหันกลับมาถามตัวเองว่า วันนี้ใจฉันเหนื่อยตรงไหน หรือความรู้สึกนี้มันคืออะไร หรือฉันอยากได้อะไรจากตัวเอง เพราะเราไม่ถูกฝึกให้ฟังใจตัวเอง เราจึงหลงไปกับเสียงรอบข้างตลอดเวลา เสียงของสังคมที่บอกว่าเราควรเป็นแบบไหน เสียงของครอบครัวที่คาดหวังสิ่งนั้นสิ่งนี้ เสียงของเพื่อนที่ให้คำแนะนำ เสียงของโซเชียลมีเดียที่บอกว่าชีวิตที่ดีต้องเป็นแบบไหน แต่เสียงที่สำคัญที่สุด คือเสียงของใจเราเอง กลับเป็นเสียงที่เราฟังน้อยที่สุด การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากการรับรู้ ความจริงคือใจไม่ได้ต้องการให้เราเก่งขึ้น มันแค่ต้องการให้เราเข้าใจมันบ้าง มันไม่ได้อยากให้เราแก้ไขทุกปัญหาทันที มันแค่อยากให้เราหยุดวิ่งแล้วมาจับมือมันสักครั้ง ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยโดยไม่มีสาเหตุ ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่มีแรงจะรู้สึก ถ้าคุณรู้สึกชาเฉยต่อสิ่งที่เคยรัก อย่าเพิ่งโทษตัวเองว่าอ่อนแอ เพราะนั่นคือเสียงของหัวใจที่กำลังบอกว่า ช่วยฟังฉันหน่อย ฉันอยู่ตรงนี้มาตลอด แต่ไม่มีใครฟังเลย และนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของการหลุดพ้น เมื่อคุณยอมรับว่า ใจของคุณต้องการการดูแล ไม่ใช่การฝืน ไม่ใช่การผลักมันออกไป แต่คือการดูแลมันเหมือนที่คุณดูแลคนที่คุณรัก Mindset Shift เปลี่ยนมุมมอง ใจถึงจะฟื้น ทำไมการเปลี่ยนมุมมองถึงสำคัญกว่าการเปลี่ยนความรู้สึก การจะรีเซ็ตจิตใจให้กลับมาสงบ แข็งแรงและมีพลังอีกครั้ง สิ่งแรกที่ต้องเปลี่ยนไม่ใช่ อารมณ์ แต่คือ มุมมองต่ออารมณ์ของตัวเอง คนจำนวนมากล้มเหลวในการดูแลจิตใจ ไม่ใช่เพราะไม่รู้วิธีผ่อนคลาย ไม่ใช่เพราะไม่มีเวลา แต่เพราะพวกเขามีความเชื่อที่ผิดเกี่ยวกับความรู้สึก ทำให้พวกเขาต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง แทนที่จะทำงานร่วมกับความรู้สึก เราถูกสอนให้คิดว่า ความรู้สึกแย่เท่ากับความล้มเหลว อ่อนแอเท่ากับไม่เข้มแข็งพอ ต้องรีบหายเพื่อไปต่อ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เรารีบซ่อมตัวเอง โดยยังไม่เข้าใจเลยว่าจริงๆแล้วตรงไหนพัง พอรีบรักษาผิดจุด ใจก็เลยไม่เคยหายดีจริงๆ เหมือนไปหาหมอแล้วยังไม่ได้บอกอาการ หมอก็เลยให้ยาผิด การเปลี่ยน mindset สำหรับการรีเซ็ตจิตใจ หนึ่ง จากต้องรีบดีขึ้น เป็นให้เวลาตัวเองฟื้นอย่างธรรมชาติ คุณไม่จำเป็นต้องรีบหาย การรีเซ็ตจิตใจเกิดจากการให้พื้นที่แก่ตัวเอง ไม่ใช่การบังคับให้หายเร็ว จิตใจต้องการเวลาหายใจมากกว่าคำตอบที่รวดเร็ว สอง จากความรู้สึกแย่เท่ากับตัวฉันแย่ เป็นความรู้สึกไม่ใช่ตัวตน ความเศร้า ความกลัว ความสับสน เป็นเพียงสัญญาณชั่วคราว ไม่ใช่คำตัดสินตัวตน รู้สึกสิ้นหวังไม่ได้หมายความว่าคุณไร้ค่า รู้สึกไม่มั่นใจไม่ได้แปลว่าล้มเหลว สาม จากใจต้องแข็งแรงเสมอ เป็นใจต้องการการดูแลเหมือนร่างกาย เมื่อร่างกายเจ็บป่วย เรารู้ว่าต้องพักรักษา แต่เมื่อจิตใจเจ็บป่วย เรากลับบอกตัวเองว่า อย่าคิดมาก จิตใจเหมือนกล้ามเนื้อ ต้องได้พักและฟื้นฟู ไม่ใช่ฝืนใช้งานจนล้าเรื้อรัง คู่มือรีเซ็ตจิตใจ การเปลี่ยนแปลงที่เริ่มจากภายใน จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการบังคับตัวเอง แต่เกิดจากการเปลี่ยนมุมมอง เมื่อคุณเปลี่ยนความเชื่อพื้นฐานเกี่ยวกับอารมณ์ของตัวเอง คุณจะพบว่า คุณจะไม่รู้สึกผิดที่รู้สึก อารมณ์ทุกชนิดมีความหมายและจุดประสงค์ คุณจะไม่รีบร้อนที่ยังไม่ดีขึ้น การฟื้นฟูต้องใช้เวลาตามธรรมชาติ คุณจะเริ่มมีเมตตาต่อตัวเอง ความเข้าใจแทนที่การตัดสินตัวเอง นี่คือจุดเริ่มของ Emotional Reset ที่แท้จริง ไม่ใช่การปลอบใจตัวเองชั่วคราว แต่คือการเปลี่ยนวิธีปฏิบัติต่อใจตัวเองไปตลอดชีวิต ความจริงเกี่ยวกับจิตใจที่ล้า เมื่อจิตใจล้า ไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอ แต่มันคือสัญญาณว่าคุณใช้พลังงานภายในมากเกินไป โดยไม่ได้ชาร์จกลับเลย การรีเซ็ตจิตใจไม่ใช่แค่ไปเที่ยวพักผ่อนหรือนอนเยอะ แต่ต้องมีการฟื้นฟูภายในที่ลึกกว่าการพักผิวเผิน คุณไม่ต้องเป็นคนที่ไม่รู้สึกอะไร คุณแค่ต้องเป็นคนที่รู้ทันความรู้สึก และไม่ละเลยตัวเอง เท่านั้นเอง สาม วิธีรีเซ็ตจิตใจที่จับต้องได้ หนึ่ง Emotional Naming ตั้งชื่อความรู้สึกให้แม่นยำ คนส่วนใหญ่ไม่สามารถรีเซ็ตใจได้ เพราะพวกเขาไม่รู้ว่ากำลังรู้สึกอะไรอยู่ ความรู้สึกที่ไม่ถูกตั้งชื่อ เปรียบเสมือนพลังงานที่ล่องลอยอยู่ในใจ เมื่อคุณตั้งชื่อได้ชัด มันจะหยุดควบคุมคุณทันที วิธีฝึกง่ายๆ เขียนวันละสามบรรทัดก่อนนอนว่า วันนี้ฉันรู้สึกอะไร เพราะอะไร ใช้ Emotion Wheel ช่วยจำแนกอารมณ์อย่างละเอียด เช่นไม่ใช่แค่ เศร้า แต่คือ ผิดหวัง อ้างว้าง หรือสูญเสียความหวัง พูดกับตัวเองด้วยคำว่า ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึก แล้วเติมให้จบอย่างซื่อสัตย์ สอง Conscious Breathing หายใจแบบรู้ตัว เพื่อพาใจกลับบ้าน เวลาใจล้า ความคิดจะพาเราออกไปจากปัจจุบัน ทั้งในอดีต เสียใจ และอนาคต กังวล แต่ลมหายใจคือสิ่งเดียวที่พาเรากลับมาปัจจุบันได้ทันที เทคนิค Box Breathing หายใจเข้า สี่ วินาที กลั้นหายใจ สี่ วินาที หายใจออก สี่ วินาที พัก สี่ วินาที ทำวน สามถึงห้า รอบ ตอนเช้าและก่อนนอน ผลลัพธ์ที่ได้ ปรับระบบประสาทอัตโนมัติให้เข้าสู่โหมดพักฟื้น ลดคอร์ติโซล ฮอร์โมนเครียด ใจเริ่มนิ่งขึ้น แม้ยังมีปัญหาอยู่ สาม Create your emotional reset space สร้างพื้นที่พักใจส่วนตัว ร่างกายเรามีเตียง มีโซฟา มีที่นั่งสบาย แต่ใจคุณมีที่พักบ้างไหม พื้นที่รีเซ็ตจิตใจคือมุมเล็กๆ ที่คุณสามารถอยู่กับตัวเองได้อย่างไม่ถูกตัดสิน อาจเป็นมุมสงบในห้อง บนระเบียงหรือแม้แต่มานั่งใต้ต้นไม้ วิธีสร้าง ปิดมือถือ งดการรับข้อมูลจากโลกภายนอก ฟังเพลงบำบัด จุดเทียนหอมหรืออ่านหนังสือเงียบๆ ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องผลิตผล แค่อยู่กับความรู้สึกที่มีโดยไม่ตัดสิน ความถี่ วันละ สิบถึงยี่สิบ นาที ช่วงที่คุณต้องการอยู่กับตัวเอง ผล ใจจะเริ่มสร้างวงจรความปลอดภัยใหม่ และพร้อมรับมือกับโลกอีกครั้ง Emotional Reset Ritual สิบ นาที ภารกิจคืนนี้ ให้จิตใจของคุณได้พักจริงๆสักครั้ง เราอาจให้เวลาร่างกายได้พักทุกวัน แต่กับจิตใจเรากลับผลักมันไว้ท้ายสุดเสมอ คืนนี้ ขอให้คุณหยุดทุกอย่าง แล้วลองมอบเวลาสั้นๆให้กับตัวเอง ขั้นตอนการทำ Emotional Reset Ritual หนึ่ง ปิดเสียงโลกภายนอก ปิดจอ ปิดการแจ้งเตือน ปิดเสียง สร้างมุมเงียบให้ตัวเอง แม้จะเป็นแค่หนึ่งตารางเมตร ในห้องนอนก็เพียงพอ สอง หายใจแบบรู้ตัวห้ารอบ ใช้เทคนิค Box Breathing ตั้งใจฟังเสียงลมหายใจของตัวเองเหมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่ง สาม เขียนสิ่งที่ใจอยากพูดกับคุณ เขียนลงกระดาษตอบคำถามเหล่านี้ วันนี้ฉันรู้สึกอะไร อะไรที่ยังติดค้างในใจฉัน ใจของฉันตอนนี้ต้องการอะไรจากฉัน ไม่ต้องพยายามเขียนให้สวยงาม ไม่ต้องแก้ไข แค่เขียนให้ตรงกับความรู้สึกจริงๆ สี่ พูดประโยคนี้กับตัวเอง ฉันอยู่ตรงนี้กับเธอแล้วนะ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องรีบดีขึ้น แค่รู้ไว้ว่าฉันเข้าใจ ความจริงเกี่ยวกับเป้าหมาย เป้าหมายไม่ใช่การรู้สึกดีทันที แต่คือการกลับมาเชื่อมต่อกับใจตัวเอง การรีเซ็ตจิตใจไม่ใช่เรื่องใหญ่โต มันเริ่มต้นจากช่วงเวลาสั้นๆที่คุณกล้าอยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยน คืนนี้คุณไม่ต้องแข็งแรง ไม่ต้องเป็นคนดีหรือเก่งที่สุด แค่ยอมให้ตัวเองได้รู้สึก ได้พัก ได้หายใจเต็มๆสักครั้งก็เพียงพอแล้ว ข้อความสำคัญที่ควรจำ จิตใจจะไม่ฟื้น ถ้าเราไม่หยุดเพื่อฟังมันจริงๆ เพราะการรีเซ็ตที่แท้จริง คือการกลับมาเชื่อมต่อกับตัวตนอย่างไม่รีบร้อน อย่ารอให้ใจพังจนไม่มีเสียง แล้วค่อยหันกลับมาใส่ใจมัน ฟังมันวันนี้ ตอนที่ยังพูดเบาๆกับคุณอยู่ การเปลี่ยนแปลงที่คาดหวัง เมื่อคุณกลับมาเชื่อมต่อกับใจตัวเองได้อีกครั้ง คุณจะเริ่มรู้สึกว่า โลกภายนอกเบาลง เสียงในหัวสงบลง พลังภายในเริ่มกลับมาโดยไม่ต้องฝืน เราอยู่ในโลกที่ชอบเร่ง แต่ใจต้องการการฟื้นแบบช้าๆ เราถูกสอนให้สู้ต่อไป แต่ไม่ค่อยมีใครสอนว่า การหยุดพักก็กล้าหาญเหมือนกัน คุณไม่จำเป็นต้องรีบดีขึ้น แค่กลับมาอยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยนก็พอ การรีเซ็ตจิตใจคือการยอมรับว่า เราก็มีแผลได้ เราไม่จำเป็นต้องเก่งตลอดเวลา เรามีสิทธิ์ดูแลตัวเองโดยไม่ต้องรอใครเข้าใจ คนที่จัดการพลังชีวิตได้ดี คือคนที่ควบคุมทิศทางของชีวิตตัวเองได้ เริ่มต้นจากการฟังใจตัวเองและให้เวลาในการฟื้นฟูอย่างแท้จริง ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้ พบกับแนวคิดดีๆ ที่ช่วยยกระดับความคิดและชีวิตของคุณได้เสมอ ที่นี่คือ Upgrade Your Mind เปลี่ยนมุมคิดเปลี่ยนชีวิต แล้วเจอกันในตอนหน้า อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ สวัสดี